แล้วเข้าชัย
ไหนคือรถรางแล้วเนี่ย นี่ตามหาใครอยู่เหรอคะมะลิ เจ๊ไปที่ร้านอ่ะ
เจ๊เจ๊ เลย เออ ว่าไงคะคุณนาย
ซุปอร่อย ตกลงฉันจ้าง
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ หนูดีใจจนพูดไม่ถูกแล้วค่ะ
เอาละจ้ะไม่ต้องดีใจจนออกนอกหน้ามากขนาดนี้ฉันจ้างรายวันก่อนทดลองงานถ้าเกิดว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ฉันจะจ้างประจำ
ค่ะได้ค่ะหนูยังไงก็ได้ค่ะ
เออนี่แล้วคราวหลังอ่ะเข้าหน้าร้านได้เลยนะครับไม่ต้องแอบเข้าหลังร้านอีก
เข้าหน้าร้านทุกครั้งเลยค่ะเข้าบ่อยๆด้วยค่ะ
เยี่ยมป่ะป่ะป่ะ
โอ้ยเข้าเลยค่ะ
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ
นี่คุณ หิวยังอ่ะ
ยัง
ที่ถามไม่ใช่หรอก ผมมาชวนคุณทำแซนด์วิชน่ะ
ทำมาทำไมอ่ะ
ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปเที่ยวในเมืองไงเราก็น่าจะมีเสบียงสักหน่อย
อืมถ้างั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ สามร้อยเหรียญที่คุณขอยืมไง
คุณให้ฉันยืมจริงอ่ะ
ก็จริงอ่ะดิ
เฮ้ยเปลี่ยนใจตั้งแต่เมื่อไหร่
อันน่าไม่ต้องถามมากให้ยืมก็ให้ยืมครับมีเมื่อไหร่ก็ไม่ใช้แล้วกัน ทำไมต้องไหว้ด้วย
แหมไม่อยู่เมืองนอกซะนาน จำวัฒนธรรม Thai ไม่ได้แล้วเหรอผู้ใหญ่ให้ของก็ต้องไหว้
คุณนี่กวนจริงเลยอ่ะอืม เอาไงดีวันนี้เราจะเริ่มต้นไปเที่ยวที่ไหนก่อนเป็นแห่งแรกดีบอกผมมาเลย
ฉันอยากเห็นเมืองซานฟรานทั้งเมืองเลยอ่ะ
สบายมากงั้นคุณจะได้เห็นวิวแบบพาโนรามาเลยดีไหม โอเค
สวยมากเลยนะคะเนี่ย
บนทวินพีคนี่นะครับ เป็นสถานที่ที่สามารถที่จะมองวิวของซานฟรานได้ทั้งหมดเลย คุณดูนี่นะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า Bay Area ถ้าเถิบมาหน่อยก็จะเรียกว่าสะพาน Bay Bridge ที่เห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็คือ Market Street แล้วถ้าข้ามว้าบไปนู่นเลยก็จะเจอกับ Golden Gate
ใช่แล้ว
สะพานยอดฮิต
<laughs> แล้วนั่นล่ะคะตึกแหลมๆตรงนั้นล่ะคะ
อันนั้นแหละครับอันนั้นคือตึก Trans America เป็นตึกทรงพีระมิดถ้าจะให้ดีนะต้องมาดูตอนกลางคืนนะจะสวยมากเลยเพราะว่าบนยอดตึกนี้เขาจะเปิดไฟ
อืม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 แล้วนั่นล่ะนั่นล่ะเหมือนกับหอคอยที่เป็นแท่งอยู่ระหว่างตึกสองตึกนั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นก็คือหอคอย Coit Tower ครับ อยู่บนเนิน Telegraph Hill
ชื่อตลกดีนะ
คุณสังเกตดูดีๆนะมันจะเหมือนกับหัวดับเพลิงอ่ะหัวท่อดับเพลิงอ่ะเคยเห็นไหม
ทำไมล่ะ
เพราะว่า อันเนี้ยเขาเป็นอนุสาวรีย์ที่เขาสร้างระลึกถึงพวก ที่บรรเทาสาธารณภัยเมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเมืองนี้เคยโดนแผ่นดินไหวแล้วก็ลาบเป็นหน้ากลองเลย
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเคยดูหนังเรื่องซานฟรานซิสโกที่แผ่นดินไหวแล้วก็ไฟไหม้หมดเลยทั้งเมือง
อ่าฮะ ไฟไหม้นี่ไหม้เพราะว่าแก๊สระเบิดนะ แต่แล้วก็มีคนเก่าคนแก่เขาก็เคยเล่าบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าลงโทษ
อืม
เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองบาป มีทั้งซ่องโสเพณีมีทั้งบ่อนการพนันโอ้ยสารพัด
โอ้โหอย่างนี้พวกบรรดาเมืองใหญ่ไม่ไฟไหม้ราบเป็นหน้ากลองหมดเลยเหรอ อ่าตอนนี้กรุงเทพยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย
เออกรุงเทพเป็นไงบ้าง
ก็เปลี่ยนไปเยอะ เป็นเมืองใหญ่ขึ้น คนมากขึ้น ตึกมากมาย รถมาก รถ ติด มลพิษ โอ้ย
ผมก็ได้ข่าวเหมือนกันนะบอกเขาบอกว่ากรุงเทพนี่รถติดเป็นอันดับติดอันดับของโลกเลยใช่ไหมผมฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ
แต่ยังไงก็บ้านเราอะนะ ก็ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่บ้านคุณ บ้านฉัน คุณจะเป็น American citizen เร็วๆนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
แน่ครับเกาะอาคาทัส
คะอาคาทรัส
เกาะนี้นี่เป็นเกาะที่ขึ้นชื่อมากเลยนะครับว่า ไม่เคยมีนักโทษคนไหนหนีมาได้เลยแม้แต่คนเดียว
เฮ้ยเคยเคยหนีมาได้สามคน
เออคุณรู้ได้ไง
อ่ะก็ฉันเคยดูหนังอ่ะแล้วฉันก็เคยอยู่บริษัททัวร์
อืม
และเมืองซานฟรานเนี่ยเป็นเมืองที่ฉันศึกษาค่อนข้างละเอียดเพราะยังไงฉันก็ตั้งใจจะมาอยู่กับนัทอยู่แล้ว
คุณนี่มุ่งมั่นเรื่องความรักจังเลยนะ
ก็มันเสียหายตรงไหนล่ะ
ก็ ก็ไม่เสียหายตรงไหน
มาแล้วค่ะ มีกรอบสามรส
ใช่จัดการ
อืม
นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานค่ะ
อืมใช่
อืม อืม
ต้องนี่นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะยังไม่ได้ใส่จาน ยำไส้กรอกค่ะ
มาพอก่อนพอก่อน โอ้โห แซ่บ แซ่บมาก
แล้วนี่ค่ะ
เยี่ยมนะ
สุดท้าย
นี่อะไร
อืมซุปปลาค่ะ
โอ้โห ถึงใจพระเดชพระคุณ
อืมนะ
เยี่ยมไหม
อืม
โอเค เฮ้ย
เออ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ ท้องมันร้องครับ <laughs> มานี่ขอข้าวจานหนึ่งด่วน
เผื่อฉันด้วย
อ๋อ ใจค่ะ
เร็ว ตรงนี้ตรงนี้
นี่ผมวางแผนชีวิตไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผมกะว่าถ้าเกิดผมได้กรีนคาร์ดเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะแต่งงานกับ